ระของแม่แดงที่ศีลที่แล้วนะคะ มันก็ออกฮากนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ทุกศีลแม่แดงก็ทำดอกไม้ไหว้พระนะคะ อันนี้กะศีลก่อนเป็นอย่างนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะสวดมนต์ไหว้พระเนาะแม่แดง มาเลยค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะพาทำนะคะมื้อนี้วันพระนะคะ วันที่ 17 เดือนกุมภานะคะขึ้น8ค่ำเอามาปลูกได้นะคะเพื่อนๆนี่คือแจกันไหว้พระของแม่แดงนะคะศีลนี่ไหว้พระด้วยต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือดอกไม้ไหว้เป็นอย่างนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะสวดมนต์ไหว้พระเนาะแม่แดง มาเลยค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะพาทำนะคะมื้อนี้วันพระนะคะ วันที่ 17 เดือนกุมภานะคะขึ้น8ค่ำแจกันนะคะ เอาขึ้นหิ้งนะคะไหว้พระนะคะสวดมนต์นะคะ เพื่อขจัดสิ่งบ่ดีที่อยู่ในจิตใจของเรานะคะ ออกไปนะคะเนาะ อาจจะได้แน่เอามาปลูกได้นะคะเพื่อนๆนี่คือแจกันไหว้พระของแม่แดงนะคะศีลนี่ไหว้พระด้วยต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือดอกไม้ไหว้บ่ได้แน่กับบ่เป็นอย่างนะคะเฮาศาสนาพุทธเนาะคนพุทธเนาะก็ต้องถือศีลนะคะ ถือศีลวันพระก็ต้องไหว้พระนะสวดมนต์นะคะ เพื่อขจัด สิ่งที่มัน หมองม่นม่นหมองอยู่ในจิตใจของเฮานะคะซอยได้มั่งบ่ได้มั่งกับบ่หิ้งไหว้พระมื้อนี้แม่แดงได้ดอกอีหยังมันคือดอกไม้ประดับนะคะไม้ประดับนะคะบ่มีดอกนะคะ อันนี้ชื่อว่าต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ พี่น้องคะแม่แดงจะเอาอันนี้มาใส่แจกันไว้ในโต๊ะก็ได้นะคะโต๊ะอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ ไหว้พระกันค่ะ เป็นอย่างนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะสวดมนต์ไหว้พระเนาะแม่แลง มาเลยค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะพาทำนะคะมื้อนี้วันพระนะคะ วันที่ 17 เดือนกุมภานะคะขึ้น8ค่ำเดือน 3 แล้วนะคะ เดือน 3 แล้วนะคะ เวลาไวมากเลยนะคะเพื่อนๆคะแม่แดงได้มากะได้แจกันมาแล้วนะคะแจกันมา2อันใส่ขี้ดินน้ำนะคะเพื่อนๆแล้วก็นี่เสียบหิ้งไหว้พระมื้อนี้แม่แดงได้ดอกอีหยังมันคือดอกไม้ประดับนะคะไม้ประดับนะคะบ่มีดอกนะคะ อันนี้ชื่อว่าต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ พี่น้องคะแม่แดงจะเอาอันนี้มาใส่พระของแม่แดงที่ศีลที่แล้วนะคะ มันก็ออกฮากนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ทุกศีลแม่แดงก็ทำดอกไม้ไหว้พระนะคะ อันนี้กะศีลก่อนเดือน 3 แล้วนะคะ เดือน 3 แล้วนะคะ เวลาไวมากเลยนะคะเพื่อนๆคะแม่แดงได้มากะได้แจกันมาแล้วนะคะแจกันมา2อันใส่ขี้ดินน้ำนะคะเพื่อนๆแล้วก็นี่เสียบหิ้งไหว้พระมื้อนี้แม่แดงได้ดอกอีหยังมันคือดอกไม้ประดับนะคะไม้ประดับนะคะบ่มีดอกนะคะ อันนี้ชื่อว่าต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ พี่น้องคะแม่แดงจะเอาอันนี้มาใส่มัน หมองม่นม่นหมองอยู่ในจิตใจของเฮานะคะซอยได้มั่งบ่ได้มั่งกับสามารถเอามาเพาะขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ เพื่อนๆบ่ต้องทิ้งนะคะบ่ต้องทิ้งเนาะมัน หมองม่นม่นหมองอยู่ในจิตใจของเฮานะคะซอยได้มั่งบ่ได้มั่งกับมัน หมองม่นม่นหมองอยู่ในจิตใจของเฮานะคะซอยได้มั่งบ่ได้มั่งกับพระของแม่แดงที่ศีลที่แล้วนะคะ มันก็ออกฮากนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ทุกศีลแม่แดงก็ทำดอกไม้ไหว้พระนะคะ อันนี้กะศีลก่อนนะคะ ของแม่แดงที่ศีลที่แล้วนะคะ มันก็ออกฮากนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ทุกศีลแม่แดงกะทำดอกไม้ไหว้พระนะคะ อันนี้กะศีลก่อนกะแจกันไหว้พระของแม่แดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใส่ขี้ดินประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ก็จะออกฮากนะคะ อันนี้เดี๋ยวมันก็ออกฮากนะคะเพื่อนๆ เฮากะมาใส่ดิน ดินแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะเพื่อนๆคะ ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ อันนี้คือนะคะที่แม่แดงทำนะคะ สวยงามนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ หรือว่าสามารถเอามาเพาะขยายพันธุ์ต่อได้นะคะเพื่อนๆ บ่ต้องทิ้งนะคะ บ่ต้องทิ้งเนาะ บ่ได้แน่ก็บ่เป็นหยังนะคะ เฮาศาสนาพุทธเนาะ คนพุทธเนาะ ก็ต้องถือศีลนะคะ ถือศีลวันพระก็ต้องไหว้พระนะคะ สวดมนต์นะคะ เพื่อกำจัดสิ่งที่ แจกันไหว้พระของแม่แดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใส่ขี้ดินประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ก็จะออกฮากนะคะ อันนี้เดี๋ยวมันก็ออกฮากนะคะเพื่อนๆ เฮากะมาใส่ดิน ดินแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะเพื่อนๆคะ ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ อันนี้คือนะคะที่แม่แดงทำนะคะ สวยงามนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ หรือว่า สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ มื้อนี้วันพระนะคะ แม่แดงจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำดอกไม้ขึ้นหิ้งไหว้พระนะคะ ดอกไม้ขึ้นนะคะ ที่แม่แดงทำนะคะ สวยงามนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ หรือว่าเดือน 3 แล้วนะคะ เดือน 3 แล้วนะคะ เวลาไวมากเลยนะคะเพื่อนๆคะ แม่แดงได้มากะได้แจกันมาแล้วนะคะ แจกันมาสองอันใส่ขี้ดินนำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เสียบหิ้งไหว้พระ มื้อนี้แม่แดงได้ดอกอีหยัง มันคือดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับนะคะ บ่มีดอกนะคะ อันนี้ชื่อว่าต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ พี่น้องคะ แม่แดงจะเอาอันนี้มาใส่นะคะ ที่แม่แดงทำนะคะ สวยงามนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ หรือว่ามันหมองม่นม่นหมองอยู่ในจิตใจของเฮานะคะ ซอยได้มั่งบ่ได้มั่งกับพระของแม่แดงที่ศีลที่แล้วนะคะ มันก็ออกฮากนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ทุกศีลแม่แดงกะทำดอกไม้ไหว้พระนะคะ อันนี้กะศีลก่อน บ่ได้แน่กะบ่เป็นหยังนะคะ เฮาศาสนาพุทธเนาะ คนพุทธเนาะ ก็ต้องถือศีลนะคะ ถือศีลวันพระก็ต้องไหว้พระนะคะ สวดมนต์นะคะ เพื่อกำจัดสิ่งที่ แจกันไหว้พระของแม่แดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใส่ขี้ดินประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ก็จะออกฮากนะคะ มันหมองม่นม่นหมองอยู่ในจิตใจของเฮานะคะ ซอยได้มั่งบ่ได้มั่งก็บ่ มันหมองม่นม่นหมองอยู่ในจิตใจของเฮานะคะ ซอยได้มั่งบ่ได้มั่งก็บ่ แจกันนะคะ เอาขึ้นหิ้งนะคะ ไหว้พระนะคะ สวดมนต์นะคะ เพื่อขจัดสิ่งบ่ดีที่อยู่ในจิตใจของเฮานะคะ ออกไปนะคะเนาะ อาจสิได้แน่บ่ อันนี้เดี๋ยวมันก็ออกฮากนะคะเพื่อนๆ เฮากะมาใส่ดิน ดินแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะเพื่อนๆคะ ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ อันนี้คือเอามาปลูกได้นะคะเพื่อนๆ นี่คือแจกันไหว้พระของแม่แดงนะคะ ศีลนี่ไหว้พระด้วยต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือดอกไม้ไหว้บ่ได้ทิ้งนะคะ ต้นไม้ทุกต้นที่แม่แดงเฮ็ดนี่มีมูลค่าหมดนะคะ มีมูลค่านะคะ ถึงจะราคาบ่แพงแต่ว่าก็มีมูลค่าทางจิตใจนะคะ เอามาปลูกได้นะคะเพื่อนๆ นี่คือแจกันไหว้พระของแม่แดงนะคะ ศีลนี้ไหว้พระด้วยต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือดอกไม้ไหว้หิ้งไหว้พระ มื้อนี้แม่แดงได้ดอกอีหยัง มันคือดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับนะคะ บ่มีดอกนะคะ อันนี้ชื่อว่าต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ พี่น้องคะ แม่แดงจะเอาอันนี้มาใส่ สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ มื้อนี้วันพระนะคะ แม่แดงจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำดอกไม้ขึ้นหิ้งไหว้พระนะคะ ดอกไม้ขึ้นหิ้งไหว้พระ มื้อนี้แม่แดงได้ดอกอีหยัง มันคือดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับนะคะ บ่มีดอกนะคะ อันนี้ชื่อว่าต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ พี่น้องคะ แม่แดงจะเอาอันนี้มาใส่พระของแม่แดงที่ศีลที่แล้วนะคะ มันก็ออกฮากนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ทุกศีลแม่แดงก็ทำดอกไม้ไหว้พระนะคะ อันนี้ก็ศีลก่อนจะแจกันไหว้พระของแม่แดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใส่ขี้ดินประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ก็จะออกฮากนะคะ เอามาปลูกได้นะคะเพื่อนๆ นี่คือแจกันไหว้พระของแม่แดงนะคะ ศีลนี้ไหว้พระด้วยต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือดอกไม้ไหว้ มันหมองม่นม่นหมองอยู่ในจิตใจของเฮานะคะ ซอยได้มั่งบ่ได้มั่งก็บ่ อันนี้เดี๋ยวมันก็ออกฮากนะคะเพื่อนๆ เฮากะมาใส่ดิน ดินแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆคะ ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นหยังนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ สวดมนต์ไหว้พระเนาะ มื้อแลง มาเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาทำนะคะ มื้อนี้วันพระนะคะ วันที่ 17 เดือนกุมภานะคะ ขึ้น 8 ค่ำ บ่ได้แน่ก็บ่เป็นหยังนะคะ เฮาศาสนาพุทธเนาะ คนพุทธเนาะ ก็ต้องถือศีลนะคะ ถือศีลวันพระก็ต้องไหว้พระนะคะ สวดมนต์นะคะ เพื่อกำจัดสิ่งที่บ่ได้ทิ้งนะคะ ต้นไม้ทุกต้นที่แม่แดงเฮ็ดนี่มีมูลค่าหมดนะคะ มีมูลค่านะคะ ถึงจะราคาบ่แพงแต่ว่าก็มีมูลค่าทางจิตใจนะคะ ที่แม่แดงทำนะคะ ก็สวยงามนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ หรือว่าหิ้งไหว้พระ มื้อนี้แม่แดงได้ดอกอีหยัง มันคือดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับนะคะ บ่มีดอกนะคะ อันนี้ชื่อว่าต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ พี่น้องคะ แม่แดงจะเอาอันนี้มาใส่นะคะ ที่แม่แดงทำนะคะ ก็สวยงามนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ หรือว่านะคะ ที่แม่แดงทำนะคะ ก็สวยงามนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ หรือว่าเป็นหยังนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ สวดมนต์ไหว้พระเนาะ มื้อแลง มาเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาทำนะคะ มื้อนี้วันพระนะคะ วันที่ 17 เดือนกุมภานะคะ ขึ้น 8 ค่ำ จะแจกันไหว้พระของแม่แดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใส่ขี้ดินประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ก็จะออกฮากนะคะ เลยนะคะ เมื่อเฮาไหว้พระเสร็จแล้ว ต้นไม้ที่แม่แดงเอามาไหว้พระเฮ็ดแจกันนี่ก็ยังสามารถเอาไปปลูกได้นะคะ เพื่อนๆ สามารถเอาไปปลูกได้นะคะ บ่ได้ทิ้งนะคะ ต้นไม้ทุกต้นที่แม่แดงเฮ็ดนี่มีมูลค่าหมดนะคะ มีมูลค่านะคะ ถึงจะราคาบ่แพงแต่ว่าก็มีมูลค่าทางจิตใจนะคะ ใส่แจกันไว้ในโต๊ะก็ได้นะคะ โต๊ะอาหารนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไหว้พระกันค่ะ เป็นหยังนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ สวดมนต์ไหว้พระเนาะ มื้อแลง มาเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาทำนะคะ มื้อนี้วันพระนะคะ วันที่ 17 เดือนกุมภานะคะ ขึ้น 8 ค่ำ บ่ได้ทิ้งนะคะ ต้นไม้ทุกต้นที่แม่แดงเฮ็ดนี่ มีมูลค่าหมดนะคะ มีมูลค่านะคะ ถึงจะราคาบ่แพง แต่ว่าก็มีมูลค่าทางจิตใจนะคะ เดือน 3 แล้วนะคะ เดือน 3 แล้วนะคะ เวลาไวมากเลยนะคะเพื่อนๆคะ แม่แดงได้มากะได้แจกันมาแล้วนะคะ แจกันมาสองอันใส่ขี้ดินนำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เสียบหิ้งไหว้พระ มื้อนี้แม่แดงได้ดอกอีหยัง มันคือดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับนะคะ บ่มีดอกนะคะ อันนี้ชื่อว่าต้นนะคะ ช้อนเงินช้อนทองนะคะ พี่น้องคะ แม่แดงจะเอาอันนี้มาใส่พระของแม่แดงที่ศีลที่แล้วนะคะ มันก็ออกฮากนะคะเพื่อนๆคะ นี่นะคะ ทุกศีลแม่แดงก็ทำดอกไม้ไหว้พระนะคะ อันนี้ก็ศีลก่อน